อ่าเดี๋ยววันนี้เราจะไปเรียนวิชาอะไรคะ เด็ก อะไรเอ่ย
คณิตศาสตร์ค่ะ
เอาคุณเรียนเลยเลย
วิชาคณิตศาสตร์นะคะ อ่าเดี๋ยวเด็กๆวางหนังสือไว้ก่อนนะลูกวางหนังสือไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะไปนับตัวเลขกันก่อนไหนใครพร้อมแล้วยกมือขึ้นค่ะ
เออค่ะ
เด็กพร้อมแล้วนะคะอ่าวันนี้วาจามาด้วย อ่าวาจาหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะ อ่าโอเคค่ะ อ่าต่อไปเดี๋ยวเราจะไปนับตัวเลขกันเลยนะคะเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ เด็กๆมองเห็นไหมคะลูก อ่าเด็กๆคะในภาพคือเลขอะไรคะ
เลขหนึ่ง
เลขอะไรคะลูก
เลขเอ็ด
เลขหนึ่งนะคะอ่าต่อไปเลขอะไรคะ
ถามเนี่ย ยังไม่ได้ให้เปิด
เล ขสอง
เลขสองอ่ะต่อไปเลขอะไรคะ
เลขสาม
เลขสาม ต่อไป เลขอะไรลูก
เลข สี่
เลขสี่อ่ะต่อไปค่ะ
เลขห้าเลข
เลขห้า
เลขหก
อ่ะต่อไปเลขอะไรคะ
เลขหก เลขหก
เลขหกอ่ะต่อไป
เลข เลขเจ็ด
เลขเจ็ด ต่อไปค่ะ
เลข เลขแปด
เลขแป ด อ่ะต่อไปเลขอะไรลูก
เลขเก้า
เลข
เลขเก้าอ่ะต่อไปเลขอะไรคะ
เลข
เลขสิบเลขสิบมีอะไรมีหนึ่งกับอะไรลูก
หนึ่งกับ
ศูนย์
มีหนึ่งกับศูนย์เลขหนึ่งอยู่ข้างหน้าหรือข้างหลังคะ
เลขหนึ่งอยู่
หน้า
เลขหนึ่งอยู่ข้างหน้าเลขอะไรอยู่ข้างหลังลูก
เลขศูนย์
เลข
เลขศูนย์อ่าครูมุกไปเลขต่อไปแล้วนะคะต่อไปเลขอะไรคะ
ศูนย์
เลขสิบ
เลขสิบเอ็ด
สิบเอ็ดมีหนึ่งกับ
กับหนึ่ง
หนึ่ง
สิบเอ็ดมีหนึ่งกับหนึ่งใช่ไหมคะเลขหนึ่งอยู่ข้างหน้าแล้วก็มีเลขหนึ่งอยู่ข้างหลังใช่ไหมคะลูก
หนึ่ง ใช่
อ่าแล้วแบบนี้เขาเรียกว่าเลขอะไรนะคะอีกหนึ่งรอบสิ
สิบเลขสิบ
เลขสิบเอ็ดนะคะอ่า วันนี้ มีคุณครูจะมาทักทายเด็กๆด้วย เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง อ่ะมาค่ะ เดี๋ยววันนี้ใครเอ่ย
จ้าเอ สวัสดีค่ะ ใครอ่ะ อุ๊ยสวัสดีค่ะโอ้คิดถึงจังเลยคิดถึงไหมเอ่ย
คิดถึงครูแป๋ว
ไม่ใช่ พี่กันนะลูกฮะมีนาน้องชีสว่าไงลูกเอ้ย อ้วนน่ะมินน่ะลูกมินน่ะเอ้ย น้องมินสวัสดีค่ะโอ้ยวาจาด้วยมีวาจา <laughs> มีใครอีกมีนาใช่ไหมคะมีมีนาด้วยมีฟ้าใสด้วย น้องใหม่ ใหม่ด้วยใช่ไหมลูก ชื่ออะไรคะ เพื่อนใหม่ชื่ออะไรลูก เขินเขินใหญ่เลย
ตัวตัวเองค่ะ
อ่า
ชื่อชาเอมโอ้น่ารักจังเลยค่ะตั้งใจเรียนนะคะ น้องกันนะลูก น้องกันตั้งใจเรียนเปล่า นะมาเจอ
ตั้งใจเรียนครับ
ใช่ไหมตั้งใจเรียนค่ะ เอาละเรียนต่อเลยนะคะเดี๋ยวครูต่อไปแล้วนะบ๊ายบาย <laughs> รักค่ะรัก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  โอเคขอบคุณค่ะ
อ่า ต่อไปเดี๋ยวเราต้องเรียนกันต่อเลยนะคะ เมื่อกี้เลขอะไรนะลูก เมื่อกี้เลขอะไรนะคะ
เลขสิบเอ็ด
สิบเอ
ฟัน็ค้างเลย
ด อ่าต่อไปเลขอะไรลูก สิบเอ็ดแล้วก็ต้องเป็นเลขอะไรคะ
สิบสอง
สิบสอง
สิบสอง สิบสอง มีหนึ่งกับอะไรลูก
แต่ปะ
มีหนึ่งกับสองใช่ไหมคะ เลขอะไรอยู่ข้างหน้าคะ
ปล่อยปล่อย
เลขหนึ่งอยู่ข้างหน้า เลขสองอยู่ข้าง
สาม
ข้างหลังเก่งมากเลยค่ะ
เอาละค่ะ อ๋อใจถุง
สิบสองแล้วต่อไปต้องเป็นสิบอะไรลูก
สิบสาม
สิบสาม สิบสามมีหนึ่งกับ
สาม
สิบสามมีหนึ่งกับสาม
สาม
เลขอะไรอยู่ข้างหน้าคะลูก
เลขหนึ่ง
เลขหนึ่งอยู่ข้างหน้า เลขสามอยู่ข้าง
หลัง
ข้างหลัง อ่ะ ต่อไปสิบอะไรคะลูก
สิบสี่
สิบสี่มีหนึ่งกับ
สี่
สิบสี่มีหนึ่งกับสี่เลขอะไรอยู่ข้างหน้าคะลูก
เลขหนึ่ง
เลขหนึ่งอยู่ข้างหน้าแล้วก็เลข
เอ็ด
เลขสอง
เลขอะไรคะลูก
เลข สี่
เลขสี่อยู่ข้างหลังนะคะ อ่า ต่อไปสิบสี่แล้วก็สิบอะไรคะลูก
สิบห้า
สิบห้ามีหนึ่งกับ
ห้า
มีหนึ่งกับห้า เลขอะไรอยู่ข้างหน้าคะ
หนึ่ง
เลขหนึ่งเลขอะไรอยู่ข้างหลังคะเด็ก
หนึ่ง ห้า
ๆ เลขห้า อ่ะสิบห้าแล้ว ต่อมาสิบอะไรคะ
สิบหก
สิบ
สิบหกมีหนึ่งกับ
หก
สิบหกมีหนึ่งกับหกนะคะเลขอะไรอยู่ข้างหน้าลูก
หนึ่ง
อ่าเลขอะไรอยู่ข้างหลังคะ
เลขหก
เลขหกนะคะสิบหกมีหนึ่งกับหกนะคะอ่าต่อไปเลขอะไรคะลูก
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดสิบเจ็ดมีหนึ่งกับ
เจ็ด
สิบเจ็ดมีหนึ่งกับเจ็ดนะคะเลขหนึ่งอยู่ข้างหน้าเลขเจ็ดอยู่ข้าง
หลัง
ข้างหลังนะคะอ่าต่อไปสิบเจ็ดแล้วก็สิบอะไรลูก
สิบแปด
สิบแปดสิบแปดมีหนึ่งกับ
มีหมาด้วย
สิบแปดมีหนึ่งกับแปดนะคะเลขหนึ่งอยู่ข้างหน้าเลขแปดอยู่ข้างหลังนะคะ อ่ะต่อมาสิบแปดแล้วก็สิบอะไรลูก
สิบเก้า
สิบเก้ามีหนึ่งกับ
เก้า
มีหนึ่งกับเก้าเลขหนึ่งอยู่ข้างหน้าเลขเก้าอยู่ข้างหลังนะคะสิบเก้าแล้วต่อไปอะไรคะยี่อะไร
ยี่สิบ
ยี่สิบยี่สิบมีสองกับ ยี่สิบมีสองกับศูนย์นะคะสองอยู่ข้างหน้าศูนย์อยู่ข้างหลังนะคะอ่ะต่อไปให้เด็กๆหยิบหนังสือขึ้นมาลูก ค่ะ
ใช่
เปิดไปหน้าที่สามเด็กๆเห็นในภาพไหมคะ
เห็นค่ะ
อ่าเด็กๆเปิดมาหน้าที่สามเลย
ได้เลยเหรอ
หยิบหนังสือเลยค่ะ หยิบหนังสือเลยนะลูกเปิดมาหน้าที่สามเหมือนในคลิปวิดีโอเลยนะคะเหมือนในที่เด็กเห็นเลยนะลูก หยิบดินสอขึ้นมาด้วยนะ อ่ะหน้านี้นะคะเขาให้เด็กๆฟังดีๆนะลูกเขาให้เด็กๆตัวเลข
ฟัง
ถึงยี่สิบและระบายสี อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เลขศูนย์เลยเด็กๆเห็นเลขศูนย์ของตัวเองไหมคะ
เห็นค่ะ
อ่ะเด็กๆชี้เลยลูกชี้ที่เลขศูนย์ของตัวเองเลยนะคะ
ต้องต้องจุดเลขศูนย์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเราจะเริ่มกันที่ตรงจุดนะคะลูก ตรงจุดเลขศูนย์เลขศูนย์เราต้องไปเลขไหนคะ
อ๋อนี่อ๋อ
เลขศูนย์เราต้องไปเลขไหนลูก
เลขหนึ่ง
อ่ะเลขศูนย์แล้วก็ไปเลขหนึ่งนะคะเด็กๆลากจากจุดเลขศูนย์มาหาเลขหนึ่งเลยค่ะ
อะไรอ๋อรู้แล้วอ๋อ
แล้วนะเด็กๆลากหรือยังเอ่ย
ลากแล้วค่ะ
อ่าเลขศูนย์มาหาเลขหนึ่งนะคะตอนนี้เราอยู่ที่เลขหนึ่งแล้วนะ อ่าต่อมาเลขหนึ่งต้องไปเลขไหนคะเด็กๆขา
เลขสอง
ใช่แล้วค่ะอ่าให้เด็กๆลากจากเลขหนึ่งมาหาเลขสองค่ะ
หน้าปลอม
น้องโค้ดน้องโค้ดหยิบหนังสือเล่มนี้นะ
นะ เดี๋ยวเรา
แล้วเปิดหน้าที่สามนะครับ
เปิดหน้าที่สามมาจากหน้าสาม
นี่ไง
ค่ะหน้าสามค่ะ อ่าเราถึงเลขสองแล้วนะเลขศูนย์มาหาเลขหนึ่งนะคะเลขหนึ่งก็มาหาเลขสองนะไหนใครเสร็จแล้วไหนใครถึงเลขสองแล้ว อ่าโอเคค่ะเลขสอง
มุมนี้
ไปเลขไหนต่อคะเด็กๆ
เลขสาม
ต้องไปเลขสามให้เด็กๆลากจากเลขสองมาหาเลขสามเลยค่ะ
ตาสูงสูตาเสร็จแล้ว สูงสูง
อ่า
ตาเสร็จแล้ว
มาหาเลขสามแล้วนะโอโอเคครับ อ่ะวาจาโอเควาจาเรียบร้อยแล้วไม่เป็นไรครับ อ่ะสามแล้วต่อมาต้องไปเลขอะไรคะลูก
เลขสี่
เลขสี่ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆลากเลยค่ะจากเลขสามมาหาเลขสี่นะคะ หาเลขสี่นะคะ
อ้วนฝัก
อ่าเลขสี่เราต้องไปเลขไหนคะเด็ก
ห้า
ๆเลขห้าอ่าเลขสี่แล้วก็ไปเลขห้านะคะ ไปเลยค่ะ
ต่อจากเลขห้าแล้วก็ไปเลขหก
ถูกต้องค่ะต่อจากเลขห้าเราก็ไปเลขหกนะคะเด็กๆลากจากเลขห้าไปหาเลขหกได้เลยค่ะ อ่าเลขหกนะ
ต่อจากหกเป็นเจ็ดค่ะ
หกแล้วไปไหนต่อคะลูก
ไปเจ็ดค่ะ
หกแล้วก็ไปเจ็ดนะคะ อ่าเจ็ดแล้วไปไหนต่อ
ไปแปดค่ะ
เจ็ดแล้วก็ไปแปดนะคะถูกต้องค่ะเลขเจ็ดแล้วก็มาเลขแปดนะลูก
ไปแปดแล้วก็ไปเก้าค่ะ
ค่ะแปดแล้วก็เก้าเก่งมากเลยค่ะเด็กๆแปดแล้วก็เก้านะลูกนะ อ่าเลขเก้า
แล้วก็สิบ
อ่าเก้าแล้วไปไหนลูก
สิบ
เก้าแล้วไปสิบสิบมีหนึ่งกับอะไรคะ
มีหนึ่ง
สิบมีหนึ่งกับศูนย์นะลูกเลขสิบอยู่ด้านบนนะคะ
มันเนี่ย ต่อจากสิบแล้วก็ไปสิบเอ็ด
อ่าสิบแล้วไปไหนคะ
เอ็ด สิบเอ็ด
สิบแล้วไปสิบเอ็ดสิบเอ็ดมีหนึ่งกับ
หนึ่ง
หนึ่ง
เอ็ดมีหนึ่งกับหนึ่งเก่งมากเลยค่ะ
กระซิบอย่างเงี้ยครูได้ยิน
มันก็จะเป็นตัวเขา
ได้เดี๋ยวจะเป็นตัวเขาแล้วนะคะสิบเอ็ดแล้วนะลูกสิบเอ็ดแล้วไปไหนต่อ
สิบสอง
สิบสอง
สิบสองมีหนึ่งกับอะไรคะลูก
มีหนึ่งกับสอง
มีหนึ่ง
ใช่แล้วค่ะสิบสองมีหนึ่งกับสองอ่ะเด็กๆลากมาเลยนะ อ่ะสิบสองแล้วนะคะ สิบสองแล้วไปไหนต่อคะ
ไปสิบสามครับ
สามสาม
มีเลขอะไรคะลูก
หนึ่งหนึ่งกับสามครับ
มีหนึ่งกับสาม
มีหนึ่งกับสามเก่งมากเลยค่ะเด็กๆเก่งมากเลยอ่ะมาสิบสามแล้วนะคะ
ต่อจากสิบสามไปสิบสี่
ใช่แล้วค่ะสิบสามเสร็จแล้วก็ต้องไปสิบ
สิบสี่
ไปสิบสี่นะคะสิบสี่มีเลขอะไรบ้างคะลูก
สี่
หนึ่งกับ
มีหนึ่งกับสี่
มีหนึ่งกับสี่อ่าลากไปเลย
พี่ฮอนกินข้าวหมดแล้ว
อ่าสิบสี่แล้วไปไหนต่อคะลูก
แต่ สิบห้าครับ
สิบห้า
สิบห้ามีเลขอะไรคะ
มีหนึ่งกับห้า
มีหนึ่งกับห้า
มีหนึ่งกับห้าถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆลากได้เลยค่ะสิบสี่ไปหาสิบห้านะคะ อ่าสิบห้าแล้วไปไหนคะลูก
สิบหก
สิบหกมีเลขอะไรบ้างคะ
มีหนึ่งกับ
มี
มีหนึ่งกับ
หนึ่งกับ
หก
ลากเลยค่ะสิบห้ามาหาสิบหกนะ อ่าลากสวยๆนะคะ
หิวก็หิวหิวไหม
สิบหกแล้วไปไหนต่อคะเด็ก
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
ๆอ่าสิบเจ็ดมีหนึ่งกับ
เจ
เจ็ด็
ด
สิบเจ็ดมีหนึ่งกับเจ็ดค่ะถูกต้องแล้วลูกอ่ะลากได้เลย อ่าสิบเจ็ดแล้วต่อไปอะไรคะลูก
สิบแปด
สิบแป ด
สิบแปดมีหนึ่งกับ
แป
แป
ด
ด
แปดมีหนึ่งกับแปดเก่งมากค่ะลากได้เลยค่ะสิบเจ็ดไปหาสิบแปดนะคะ
พ่อทำให้มีหน้าหนู
ทำไม่เป็น
อ่าสิบแปดแล้วต่อไปอะไรคะ
มาเร็ว
สิบเก้า
สิบเก้ามีเลขอะไรคะลูก
เก้า
มีหนึ่งกับเก้า
เลขหนึ่ง
มีหนึ่งกับเก้าอ่ะเด็กๆลากได้เลยค่ะ
มีหนึ่งกับเก้า
สิบแปดไปหาสิบเก้านะคะ อ่า ต่อไปท้ายสิบเก้าไปหาอะไรคะ
ยี่สิบ
อ่าไปยี่สิบิค่ะ
ยี่ส บ
อ่าลากไปได้เลย อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆคนไหนเรียบร้อยแล้วโชว์ให้ครูมุกดูหน่อยค่ะ ไหนใครทำเรียบร้อยแล้วโชว์ผลงานหน่อยค่ะ
เอางานตัวเองมาให้
โอ้โห เก่งมากๆเล
ไม่มีหน้า
ย สุดยอดเลยค่ะ เด็กๆเก่งมากๆเลย แล้วก็ตั้งใจเรียนด้วย อ่ะก่อนที่เราจะไประบายสี
แล้วแม่จะตั้งบนหนังสือ
เดี๋ยวเด็กๆมาทบทวนตัวเลขกับครูมุกอีกหนึ่งรอบได้ไหมคะ
ระบายด้วยหนูลืมระบายเมื่อวาน ได้
อ่ะ เดี๋ยวเรามานับตัวเลขกันนะคะ
มาถือไว้
อ่ะ อันนี้เลขอะไรลูก
อะไร
อ่ะ เลขอะไรคะ
เลขศูนย์
ศูนย์ อ่ะ อันนี้เลขอะไรลูก
เอาให้คุณครูดู
เลขหนึ่ง
หนึ่ง
เห็น
สอง
สอง
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
สาม อ่ะ ไปพร้อมๆกันนะคะ สาม
สี่
อ่ะ เด็กๆคนไหนพูดตาม เดี๋ยวครูมุกจะบวกดาวให้นะ
ฟังฟังคุณครูพูด
อ่ะสี่แล้วต่อมาอะไรลูก
ฟังคุณครูพูด
ห้า
ห้า
ครับ หก
ห
หก
ก
เจ็
เจ็ด
ด
เจ็ด
แปด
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 เก้า
เก้า
สิบ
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 สิบเอ็
สิบเอ็ด สิบเอ็ดมีอะไรคะ
ด
สิบเอ็ดมีหนึ่งกับ
มีหนึ่งกับหนึ่ง
หนึ่ง อ่ะ ต่อไปสิบสองสิบสองมีหนึ่งกับ
สิบสองมีหนึ่งกับสอง สอง
สิบสองมีหนึ่งกับสอง ต่อไปอะไรคะ
หนึ่งกับสาม
สิบสาม
สิบสามมีหนึ่งกับส
สิบสามมีหนึ่ง
หนึ่งกับ
าม
กับ
สาม
สาม ต่อไปสิบอะไรคะ
สิบสี่มีหนึ่งกับสี่
สิบสี่มีหนึ่งกับ
สี่มีหนึ่งกับสี่
สี่
สี
อ่่า ต่อไปสิบ
สิบห้ามี
สิบ
สิบห้า
หนึ่งกับ
ห้ามีหนึ่ง
มีหนึ่งกับ
หนึ่งกับห้า
มีหนึ่งกับห้า ต่อไปสิบหกมีหนึ่งกับ
หนึ่ง กับ
หก
มีหนึ่งกับหก ต่อไปสิบอะไรคะ
สิบเจ็ดมีหนึ่งกับเจ็ด
สิบเจ็ด มีหนึ่งกับเจ็ด
สิบเจ็ดมีหนึ่งกับเจ็ดอ่า
เจ็ด
ต่อไป สิบแปดมีหนึ่งกับ
สิบแปดมีหนึ่งกับแปด
หนึ่งกับ
เก่งมากค่ะ ต่อไปสิบอะไรคะ
เก้ามี หนึ่งกับเก้า
มีหนึ่งกับเก้า
เก้ามีหนึ่งกับเก้านะคะ อ่ะ สุดท้ายอะไรคะลูก
ยี่สิบ
ยี่สิบ
สองกับ
มีสองกับ
ยี่สิบมีสอง
ศูนย์
ศูนย์
กับ ศู
ศูนย์
นย์ เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆตบมือให้ตัวเองหน่อย ทุกคนวันนี้เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆห้องครูมุกน่ารักมากเลย เก่งมากเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวต่อไปนะคะ ให้เด็กๆระบายสีได้เลยนะคะ อ่าเดี๋ยวให้เด็กๆระบายสีได้เลยอ่ะเด็กๆยิ้มหน่อยเร็วๆเดี๋ยวคุณมุกขอเก็บภาพก่อนยิ้มหน่อยนะคะ น่ารักมากๆค่ะ เก่งมากๆค่ะอ่ะต่อไปเดี๋ยวให้เด็กๆระบายสีตามจินตนาการได้เลยนะคะเด็กๆฟังครูมุกก่อนเด็กๆระบายสีออกนอกเส้นได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้นะคะหน้าคนสีอะไรคะลูก
สีเนื้อ
สีเนื้
สีเนื้อผมสีอะไรคะ
อ
สีด
ผมสีดำครับ
ผมสีดำแขนสีอะไรคะ
แขน
เนื้อ
สีเนื้อ
แขนสีเนื้ออ่าเด็กๆระบายให้สวยไม่ระบายออกนอกเส้นนะคะเพราะว่าเราเป็นพี่อนุบาลอะไรแล้วลูก
หรือบ้านสาม
อนุบาลสา ม
เป็นพี่อนุบาลสามแล้วนะคะโตแล้วนะลูกระบายให้สวยงามนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนระบายเรียบร้อยแล้วให้ผู้ปกครองถ่ายภาพนะคะส่งมาในไลน์คุณครูนะคะเป็นการส่งการบ้านลูกโอเคไหมคะ
ครับ โอเคครับ
โอเค
โอเคครับวันนี้เราเรียนเรื่องอะไรกันไปลูกวันนี้เราเรียนเรื่องตัว
เล
ศูนย์ถึงอะไรคะ
บวกเลข
ศูนย์ถึงอะไรลูก
ยี่สิบ
ศูนย์ถึง
ศูนย์ถึงยี่สิบนะคะอ่าเดี๋ยววันนี้ครูมุกก็ต้องไปแล้วนะคะเด็กๆระบายสีให้สวยงามนะคะและให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายมาในครูนะคะ
สิบ ครับ
อ่าคุณมุกต้องไปแล้วนะคะเด็กๆสวัสดีค่ะคุณมุกหรือยังคะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
มาใช้
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันนะคะบ๊ายบายค่ะ
หนึ่งร้อยสิบ
ครับ
เด็กๆ